ชุดนี้เป็นชุดขยันคู่ตองนะครับ งานตรวจผ่าน ทั้ง3ผ่าน เปิดแรก เป๋า2นะครับ ตั้งลูกห่างๆหน่อยนะครับ เปิดที่2 5 3 3 คู่3แล้วก็11เปิดที่3คู่2 2 2 เอี่ยว เปิดที่4คู่5 5 5 3เปิดที่5คู่5 5 5 3เปิดที่6นะครับ11คู่4 4 4 3เปิดที่7 6 5 2เปิดที่8เป่า5ชุดคู่ตองนะครับ เปิดที่9 5 3 เอียว เปิดสุดท้ายจะไล่น้ำหนักให้มันขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ คู่4 4 4 5เดี๋ยวผมตรวจไฟให้ดู หากว่าไฟผ่านตอสผ่านแม่เหล็กผ่านหมดนะครับ เพราะว่ามันผ่านไฟนะครับข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ สามารถผ่านไฟนะครับ ผ่านการตรวจ 100% นะครับ เม็ดที่3นี่นะครับหากลูกค้าท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับชุดขยันคู่ตอง11นะครับสามารถทักแชท add ไลน์นะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร 094-623-1884 ท่านเมมเบอร์นี้ไว้ว่าเพิ่มทรัพย์นะครับไลน์จะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับสามารถส่งข้อมูลลูกเต๋าที่อยากได้แล้วก็ ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเพื่อทำการจัดส่งได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามราคาก็ได้เพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณครับ